รถตู้โดยสารเสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องทาง พลิกตะแคงมีผู้บาดเจ็บหลายราย เมื่อวันที่ สิบ เมษายน หกแปด เพจมูลนิธิ เจ้าพ่อตาดานสังขะ โพสต์ข้อความระบุว่าเวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาทีรับแจ้งเหตุรถตู้โดยสาร เสียหลักพลิกคว่ำผู้บาดเจ็บหลายรายบริเวณ บ้านหนองยาวใกล้เคียงวัดหลวงปู่เจียม ก่อนถึงสี่แยกหนองยาว ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ โชคชัยเดชอุดม ฝั่งขาเข้าอำเภอสังขะ หน่วยกู้ภัย ตาดานพร้อมทีมตอบโต้ภัยพิบัติ อาร์ อาร์ วี ที สุรินทร์จัดทีมกู้ชีพ พร้อมรถพยาบาลออกตรวจสอบที่เกิดเหตุรถโตโยต้าคอมมิวเตอร์สีขาว โดยสารไม่ประจำทางเสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องทาง พลิกตะแคงมีผู้โดยสารบาดเจ็บหลายราย เบื้องต้นที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนทั้งหมด สิบสอง ราย คัดแยกตามสีเป็นสีแดงจำนวนหนึ่งราย สีเหลืองจำนวนสี่ราย และสีเขียวจำนวนเจ็ดราย ผู้บาดเจ็บชาวสปป.ลาว สิบเอ็ด ราย ชาวไทย หนึ่ง ราย หน่วยกู้ภัยตาดานสังขะ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติ อาร์ อาร์ วี ที สุรินทร์ หน่วยกู้ชีพกระเทียม หน่วยกู้ชีพซาเกี๊ยะกง หน่วยกู้ชีพทับทัน หน่วยกู้ชีพ อี เอ็ม เอส โรงพยาบาลสังขะ ดำเนินการช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสังขะ ขอขอบคุณอาสากู้ภัยตาดานทุกข่าย ทีมตอบโต้ภัยพิบัติ อาร์ อาร์ วี ที สุรินทร์ กู้ชีพอบต.กระเทียม กู้ชีพอบท.ทับทัน ทีม อี เอ็ม เอส โรงพยาบาลสังขะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ